ดาวอังคารเป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนนะคะ ชาวมิถุนมีดาวอังคารเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลนะคะ คราวนี้จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนใดนะ แล้วก็ในช่วงเวลาดังกล่าวไปเจอดาวเสาร์คู่ศัตรูนะคะ สิ่งใดที่จะได้มาในขณะที่เรื่องใดที่ต้องระมัดระวังในช่วงดังกล่าวไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามไว้นะคะ ดาวอังคารนะคะเป็นดาวเรื่องลาภผลของชาวมิถุนนะคะ ในรอบนี้ก็จะขยับย้ายเข้าสู่ภพเรือนศุภะนะคะ ในมุมที่ดีก็คือจะไปเจอดาวศุกร์นะเป็นคู่มิตรนะคะ ช่วงนี้จึงมีเกณฑ์มีลาภผลเกิดขึ้น อาจจะเป็นลาภผลในเชิงเกี่ยวข้องกับเรื่องความโชคดีความเฮงนะเรียกว่าเป็นจังหวะ ไปแย่งชิงประมูลแข่งขัน หรือมีโชคลาภแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นในเชิงการงานการค้าได้นะคะ เรื่องของลาภผลบางอย่างที่มาจากออนไลน์นะหรือลักษณะการเดินทางไกลนะหรือลาภต่างประเทศอะไรที่เป็นไกลๆนะคะ ก็มีเข้ามานอกจากนี้ลาภผลในเชิงลับๆรู้คนเดียวนะหรือไม่มีเหตุผลไม่มีสาเหตุก็เข้ามาสู่ชาวมิถุนได้ในช่วงนี้นะคะ อาจมีเรื่องของการสนับสนุนนะจากเชิงคนต่างวัยในเชิงการงานได้ ช่วงนี้อาจจะเป็นเชิงบริวารนะหรือได้ลาภบางประการจากคนต่างวัยนะในเชิงสนับสนุนเกื้อหนุนในเชิงจะได้ลาภได้ผลมานะคะสำหรับดาวศุกร์กับดาวอังคารนะคะ เป็นคู่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเสน่ห์นิยมด้วยนะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของเรื่องเด็กๆนะหรือเยาวชนนะเรียกว่าอาจจะมีจังหวะชอบมาพึ่งพาอาศัยมาขอความช่วยเหลือ หรือไปเกี่ยวข้องกับ แวดวงเด็กเยาวชนนะคะหรือมีกิจกรรมคลุกคลีช่วงนี้ก็จะเป็นที่พึ่งพาของเด็กๆคนต่างวัยรอบตัวได้นะคะ เรื่องของลูกหลานบริวารนะก็มาพึ่งพิงอาศัยนะบางทีก็มา มีเหตุในการใช้จ่ายไปกับเรื่องสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นภาระเลี้ยงดูนะเรื่องความหวังดีนะคะ หรือบางทีก็เป็นจังหวะที่เราใช้จ่ายไปเพื่อความพึงพอใจในการซื้อข้าวของต่างๆ บางท่านเป็นการซื้อของเพื่อสะสมงานอดิเรกนะหรือลงทุนอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้เป็นจังหวะริเริ่มก็เป็นจังหวะใช้จ่ายเงินของชาวมิถุนในส่วนต่างๆ เหล่านี้นะคะสำหรับดาวรับผลช่วงนี้ไปเจอดาวเสาร์คู่ศัตรูนะดังนั้นมีจังหวะ มีเงินเข้ามาในเชิงลาภผลมีเงินมาเติมนะรวมไปถึงก็มีจังหวะจับจ่ายใช้สอยเนื่องด้วยลาภผลที่ได้มามักเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะคะเรียกว่าเงินทองได้มาช่วงนี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายออกไปกับเรื่องของ ข้าวของเสียหายนะคะ การต่อสัญญานะรวมไปถึงการริเริ่มสิ่งใหม่เนื่องจากดาวคู่ศัตรูนี้ไปอยู่ในภพเรือนศุภะนะคะ มีจังหวะลงทุนความเจริญก้าวหน้าในชีวิตบางทีเกี่ยวข้องในเชิงครัวเรือนครอบครัวนะเรียกว่าใช้เงินไปกับเรื่องของการเคลียร์สิ่งเก่าๆในขณะเดียวกันอาจจะก่อเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ดาวหลายดวงนะคะไปอยู่ในภพเรือนกัมมะของชาวมิถุนนะในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะดาวสหัชชะก็อยู่ในภพเรือนกัมมะนะเรียกว่าได้ประโยชน์นะจากเชิง แวดวงสังคมนะคะบางทีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้ได้รับเงินก้อนหรือมีโชคทางการเงินเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องเพื่อนสนิทมิตรสหายเรื่องของพี่น้องนะคะ มีการเดินทางใกล้ไกลเข้ามาเกี่ยวข้องนะบางทีเดินทางแบบสั้นๆเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อทำธุระปะปังผลประโยชน์ในขณะเดียวกันบางคนเดินทางไกลเลยก็ได้นะคะมีเหตุให้ไปร่วมงานในเชิงงานเข้าสังคมนะบางทีเป็นเกียรติเป็นศรีกับตัวเองนะเช่นการถูกคัดเลือกรับเชิญนะหรือว่า ในเชิงการไปร่วมงานที่เป็นทางการนะอาจจะเป็นจังหวะไปเกี่ยวข้องกับงานในเชิงประกาศผลประกาศรางวัลงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแสดงความยินดีหรือเป็นเชิงงานมงคลงานบุญงานบวชงานแต่งได้หมดช่วงนี้เพราะว่าชาวมิถุนนะคะมีเกณฑ์โดดเด่นในสังคมนะแล้วก็ได้ประโยชน์บางอย่างจากเรื่องเพื่อนฝูงแวดวงการทำงานเป็นหมู่คณะด้วยนะคะสำหรับลาภผลของชาวมิถุนช่วงนี้นะคะมักได้มาจากเรื่องของคนต่างวัยได้นะนอกจากนี้บางทีก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวในเชิงงานด่วนนะคะงานที่เร่งรีบนะหรืออะไรที่เข้ามาปุบปับฉับพลันส่งผลให้มีเวลาเตรียมตัวน้อยนะหรือว่าอะไรที่เป็นเรื่องของงานสายมูนะหรืออะไรที่เกี่ยวกับทางศาสนาประเพณีเก่าแก่การสืบทอดต่างๆนะก็มาเกี่ยวข้องทางตรงทางอ้อมกับเรื่องเงินเงินทองทองชาวมิถุนได้นะคะช่วงนี้มีเสน่ห์นิยมกับเรื่องคนต่างวัยอย่างที่บอกบางทีเป็นเยาวชนนะหรือบางคนได้มาจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางการงานเห็นความสามารถนะได้รับความเกื้อหนุนจากเรื่องของคนศักดิ์สูงกว่าอำนาจมากกว่าส่งผลในเชิงความเจริญก้าวหน้าทางการงานได้นะคะสำหรับชาวมิถุนช่วงนี้ก็ถือว่ามีดาวคู่ศัตรูอยู่ในเรือนการงานด้วยนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังควบคู่ไปด้วยนะคะก็คือดาวตัวตนช่วงนี้คือดาวพุธนะคะเป็นดาวที่มีความผิดปกติหลายอย่างนะไม่ว่าจะอยู่กับดาวคู่ศัตรูนะรวมถึงกำลังก็น้อยนะรวมถึงช่วงนี้ก็เดินผิดปกติอีกต่างหากนะคะส่งผลชาวมิถุนช่วงนี้ในเชิงสุขภาพนะก็อาจจะ ออดๆแอดๆนะหรือว่ามีลักษณะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะอาจจะเป็นเชิง ความจำไม่ค่อยแม่นยำนะมึนงงหลงลืมได้ง่ายนะคะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารทางการงานนะบางทีก็จะเป็นเชิงเอกสารข้อมูลมีความสะดุดติดขัดในเชิงการทำงานปะปนอยู่ด้วยนะคะการนัดหมายช่วงนี้บางทีมันก็รีบบางทีมันก็เลื่อนนะเรียกว่า เรรวนแปรปรวนได้เป็นจังหวะที่ต้องใช้สติมากๆนะในเชิงเรื่องของการแก้ไขปัญหาทางการงานนะคะช่วงนี้นะคะดาวหลายดวงส่งผลในเรื่องการงานของชาวมิถุนนะคะบางอย่างเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะมีจังหวะผลักดันมีทางเลือกนะคะในขณะเดียวกันบางอย่างก็เป็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงช่องทางรับผลบางท่านเป็นในเชิงเปลี่ยนหุ้นส่วนนะมีเรื่องของการตกลงเจรจาพูดคุยกันในเชิงแบ่งผลประโยชน์กันใหม่นะคะเรื่องของการเปลี่ยนในเชิงลูกค้านะไปเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเรียกว่าเป็นสภาวะเปลี่ยนแปลงหลายๆส่วนของชาวมิถุนในช่วงนี้ได้นะคะซึ่งดวงดาวมีคู่ศัตรูหลายจุดนะก็อาจจะทำไปแก้ไขปัญหาไปนะคะ มีเรื่องของลูกหลานบริวารช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องในเชิงแบกรับได้ด้วย รวมไปถึงเรื่องครัวเรือนนะเนื่องจากดาวพุธนะคะเป็นดาวตัวตนแล้วก็เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์เรื่องบ้านช่องเรื่องครอบครัว สำหรับในเชิงสุขภาพนะคะเมื่อดาวตัวตนมีความวิปริตแปรปรวนเกิดขึ้นนะคะชาวมิถุน ระมัดระวังในเชิงเรื่องทางสุขภาพนะใครมีโรคเก่าโรคเดิมนะช่วงนี้อาจจะมีลักษณะวนเวียนกลับมาได้นะคะเรื่องของอาการในเชิงเจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นบางทีก็มาจากเรื่องของอากาศเรื่องภูมิแพ้เรื่องเป็นหวัดนะช่วงนี้เป็นได้ง่ายนะคะนอกจากนี้ เป็นปัญหาในเชิงการสื่อสารบางทีก็คือเสียงแหบเสียงแห้งนะเจ็บคอลักษณะนี้ได้นะคะ เรื่องของการใช้สติปัญญาในเชิงแก้ไขปัญหาปฏิภาณไหวพริบช่วงนี้ก็อาจจะช้าๆหน่วงๆได้นะคิดอ่านอะไรก็อาจจะไม่ค่อยทันอกทันใจเรียนรู้อะไรช่วงนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาทบทวนตรวจทานเยอะหน่อยนะเนื่องจากดาวตัวตนนะคะมีลักษณะแปรปรวน ช่วงนี้การเคลื่อนไหวนะคะการเดินเหินต่างๆระมัดระวังเรื่องกระแทกการเกิดบาดแผลฟกช้ำดำเขียวนะหรือเป็นจังหวะมีกิจกรรมในเชิงใช้เข็มเสียเลือดต่างๆได้ง่ายนะคะก็เป็นช่วงระยะเวลาช่วงหนึ่งนะที่ชาวมิถุนก็ระมัดระวังในเชิงสุขภาพนะคะสำหรับดวงดาวเหล่านี้นะคะก็เป็นการโคจรในแบบรายเดือนนะเดี๋ยวพอหมดช่วงเวลาก็จะขยับย้ายกันเข้าสู่ภพเรือนลาภะของชาวมิถุนนะคะบ่งบอกว่าเรื่องของภาระต่างๆการแก้ไขปัญหาในช่วงนี้นะในทิศทางข้างหน้าอันใกล้นะก็จะเข้าสู่ภพเรือนที่เป็นลาภผลเรื่องของการได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกนะรวมไปถึงเรื่องของอะไรที่ได้มาแล้วคุ้มค่านะกับสิ่งที่ทุ่มเทลงไปในช่วงนี้นะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนในจังหวะที่ดาวอังคารและดาวเสาร์โคจรมาพบกันนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวมิถุนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ